เทคนิคแต่งหน้ารูขุมขนกว้าง แต่งยังไงก็ไม่ค่อยเนียนรูขุมขนมักจะออกมาเผยให้คนเห็นอยู่เสมอค่ะ การที่เรามีรูขุมขนกว้างเนื่องจากอายุ แล้วก็เนื่องจากพันธุกรรมนะคะ หลาย ๆ อย่างหลาย ๆ ปัจจัยในการทำลายผิวมา อันดับหนึ่งเลยลงน้ำแร่ แล้วก็ลงมอยเจอไรเซอร์ เราควรเลือกอะไรที่มันเป็นน้ำน้ำเหลว ๆ นะคะ เราจะไม่เลือกครีมหนัก ๆ เพราะว่าคนรูขุมขนกว้างเนี่ยถ้าเราลงครีมตัวหนักหรือว่าใช้กันแดดแบบพวกผสมรองพื้นเนี่ยจะมีปัญหาในทันที เพราะว่ายิ่งจะเผยเห็นรูขุมขนที่กว้างขึ้นนะ เมื่อกี้ครูใช้กันแดดของบานาน่านะคะทำให้ซึมซับได้เร็ว แล้วก็ไม่มีรองพื้นผสมทำให้เผยผิวได้ดีขึ้น แล้วก็ฉีดน้ำแร่ในตอนแรกเพื่อให้น้ำแร่เนี่ยลงไปในรูขุมขนเรามีความชุ่มชื้นเมื่อมีความชุ่มชื้นในรูขุมขนเขาก็จะลดอาการของการอ้าหรือบานออกมานั่นเองนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะลง primer primer สำคัญมากๆ ไม่ลงไม่ได้แล้วก็ลงในปริมาณที่พอดี วนวนวนบริเวณที่มีรูขุมขนที่กว้าง เพราะว่าตัว primer เนี่ยเขาจะไปเบลอรูขุมขนต่างๆ ให้มองไม่ค่อยเห็นนะคะ แต่ไม่ได้หายนะ แต่มันทำให้มองไม่เห็นแล้วก็ลง base ด้วยความบางเบานะคะ วันนี้ครูใช้รองพื้นแบบชนิดน้ำนะ รองพื้นของคนรูขุมขนกว้าง ให้เราใช้รองพื้นชนิดที่เกลี่ยง่าย ไม่ฝืดเกินไปไม่หนาเกินไป เมื่อเราใช้รองพื้นแบบชนิดหนา มันจะทำให้เผยเห็นรูขุมขนกว้างอีก และควรจะใช้แปรงในการลงรองพื้น เพราะว่าแปรงเนี่ยมันจะซอกซอนไปในรูขุมขนของเราได้ละเอียดและดีกว่านะคะ ยิ่งบริเวณหน้าแก้มที่รูขุมขนใหญ่เนี่ยเรายิ่งต้องใช้แปรงค่อยๆค่อยๆวนๆ แล้วก็ใช้กระดาษทิชชู่นะคะ ซับในส่วนน้ำมันส่วนเกินของรองพื้นก่อน เพราะว่าส่วนประกอบของรองพื้นเนี่ยมันจะมีน้ำมันของมันในตัวเองอยู่แล้ว ถามว่าทำไมต้องซับก่อนสังเกตไหมว่าคนรูขุมขนกว้างจะมาคู่กับความมันด้วย มันจะทำให้การแต่งหน้าไม่ค่อยติดทน เพราะฉะนั้นใช้กระดาษทิชชู่ซับเบาๆไปหนึ่งรอบ และลงคอนซีลเลอร์บริเวณที่มีปัญหาเท่านั้นย้ำเลยว่าลงตรงมีปัญหาเท่านั้น เพราะคนรูขุมขนกว้างเนี่ยถ้าเราลงคอนซีลเลอร์หนักทั่วหน้านะคะ มันจะยิ่งเผยความกว้างของรูขุมขนเข้าไปอีกนะ แล้วก็ลงคอนซีลเลอร์ใต้ตาเบาๆนะ เพราะว่าใต้ตาเนี่ยก็จะมีความร้าวง่าย แล้วคอนซีลเลอร์ตรงที่ครูปิดบริเวณฝ้าเนี่ยครูจะใช้แปรงอันเล็กค่อยๆ วันนี้ละเมียดนะ อย่าบอกว่ายาก เพราะเรามีปัญหา เราจะต้องให้ความใส่ใจ ถ้าเราอยากสวยพิเศษอะสวยไปด้วยกันสิแก เสร็จเรียบร้อยเราก็จะใช้แปรงนะคะ ค่อยๆจิกๆๆๆเพื่อให้คอนซีลเลอร์เนี่ยมันกระจายแสงได้สวยนะ แล้วก็ใช้กระดาษทิชชู่อีกสักรอบหนึ่งเพื่อซับความมันส่วนเกินนะคะ มันจะทำให้การแต่งหน้าดูไม่เยอะแต่สวยเชื่อครู เพราะว่าเทคนิคนี้ครูใช้บ่อยนะคะแล้วเราก็ลงปัดแก้มเบาๆนะ ลงแค่ตรงเชิงเชิงอ่าเขาเรียกว่าตรงโหนกก็พอไม่ต้องลงลามปามมาถึงตรงจมูก เพราะว่าถ้าเกิดเราลงที่ปัดแก้มมาจนถึงหน้าแก้มเลยเนี่ย ตรงหน้าแก้มมันรูขุมขนกว้างให้เราเว้นเลยคนรูขุมขนกว้างให้เว้นอย่าไปยุ่งนะคะ แล้วก็กดแป้งฝุ่นเต็มหน้าพับด้วยความเบามือแล้วก็ห้ามลงแป้งฝุ่นเยอะ แล้วก็ใช้แปรงนะคะในการปัดแป้งที่เป็นตัวแป้งโปร่งแสงที่ขั้นตอนสุดท้ายของการแต่งหน้าอีกรอบหนึ่งแล้วก็ปัดๆแบบนี้เพื่อให้ส่วนเกินของแป้งเนี่ยมันได้ออกไป แล้วก็บล็อกด้วยน้ำแร่นะคะ เพื่อให้ทุกอย่างมันเซ็ตไปกับผิวนะคะ <coughs> เสียงหายเฉย เพียงเท่านี้แหละเราจะได้ความเนียนพิเศษขึ้นมาแล้วทาน้ำมันตัวชฎาออยบลิงบังสวยฉ่ำมงลงกันไปแก